สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด นะครับซึ่งวันนี้จะ ตรงกับวันแรม หก ค่ำเดือน ยี่ปีมะโรงงูใหญ่นะครับชาติกำเนิดชนะสาเป็นเทวดาผู้ชายนะครับผมวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันแนวทางตัวเลขสีนำโชคนะครับคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มสามารถที่จะ กด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับและทุกๆแพลตฟอร์มสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะนะครับสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับก็จะเป็นสีส้มสีที่ดึงดูดเรื่องความรักวันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับสีที่ดึงดูดในเรื่องของ อ่าอำนาจวาสนาจะเป็นสีชมพูและสี เทาดำส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นสีฟ้า เลขนำโชคของวันนี้นะครับก็ได้แก่ เลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขสามและเลขเก้านะครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงเปิดดวงเปิดชะตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ นะครับชมจนจบแล้วกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับผมท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่ ราชาเหรียญ King of Pentacles กิจการงานของคุณวันนี้โดยภาพรวมแล้วถือว่านะครับวันนี้จะประสบความสำเร็จนะครับจะมีผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือเพราะนั้นวันนี้โครงการต่างๆนั้น จะดีเลยทีเดียวนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอาจจะต้องมีการลงทุนนะครับแต่ก็จะได้กำไรเข้ามานะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะจะมีคนเข้ามาทุ่มเทนะครับนะมีคนเข้ามาชอบคุณคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับผมแล้วก็ มักจะได้โชคลาภหรือของรางวัลสิ่งดีๆจากแฟนที่คุณรักอย่างแน่นอนวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ไปไหว้พระปางถวายเนตรเติมน้ำมันตะเกียงด้วยก็จะยิ่งดีนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่เก้าเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าแฮปปี้นะครับวันนี้งานจะดีเลยสำหรับคนที่ทำงานการค้าการขายนั้นถือว่าเจริญรุ่งเรืองการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้จะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโชคดีเลยทีเดียวนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ออกกำลังกายกันบ่อยๆเนาะความรักคนโสดวันนี้ชอบอยู่คนเดียวนะครับนะยังอยู่ สันโดษอยู่นะครับความรักยังไม่สมหวังคนที่มีคู่วันนี้ความรักต้องค่อยๆ คุยกันนะครับนะบางทีอาจจะต้องหลบมุมไปปรับใจปรับอารมณ์แล้วก็ค่อยกลับมา คุยกันใหม่ก็จะดีกว่านะครับผมในความรักคนมีคู่เนาะนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระแม่ลักษมีนะครับแล้วก็ไหว้พระปางห้ามญาติเพื่อเป็นอาการเสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวคุณเองท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ สี่เหรียญวันนี้ค่อนข้างจะเครียดนะครับงานต่างๆที่เข้ามามันรุมเร้าไปหมดเลยต้องใจเย็นๆนะครับการเงินก็เช่นกันนะวันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินความเครียดนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการปวดหัว ปวดคอนะครับแล้วก็ชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดนะครับช่วงนี้คุณมักจะมีความเครียดหรือการหึงหวงกันคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นเกิดจากการที่คุณนั้นเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้ พระปางไสยญาตินะครับอย่าลืมเอาดอกมะลินะครับนะและผลไม้ไปไหว้ท่านด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่เด็กถือ ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมถือว่างานดีนะครับนะจะได้รับงานใหม่ๆเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนนะครับนะมักจะได้กำไรงามสุขภาพนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่านะแข็งแรงออกกำลังกายกันหน่อยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ความรักเป็นสีชมพูนะครับกำลังจะได้ความรักใหม่ๆเข้ามานะครับสมหวังคนที่มีคู่นะครับวันนี้แฮปปี้มีความสุขจังเลยนะครับนะความรักดีมากๆเลยวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้เทพเด็กๆอย่างไอ้ไข่วัดเจดีย์พระพิฆเนศอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ได้ไพ่นะครับเดอะสตาร์วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะฮะมักจะได้รับนะการเปลี่ยนแปลงนะครับในทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องปรับตัวนะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะครับอาจจะ มีโครงการใหม่ๆที่จะเข้ามาต้องนะครับ คิดแล้วก็วางแผนดีๆครับสุขภาพนะครับวันนี้หมั่นออกกำลังกายบ่อยๆนะครับนะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องขยับร่างกายให้พลังงานดีๆมันเข้ามา ความรักคนโสดวันนี้นะครับนะจะได้เจอความรักใหม่ๆนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้คุณต้องมีการปรับตัวกันบ้างในเรื่องของความรักต้องพูดคุยกันบ่อยๆความรักถึงจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคนะครับแล้วก็ให้ไหว้พระปางสมาธินะครับผมโอ้จะได้มีโชคมีลาภนะครับอ่ะมาท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับผม จะได้ไพ่โอ้โหนะครับ The Hierophant วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์หรือว่าจะได้โครงการใหม่ๆจากผู้ใหญ่นะครับวันนี้จะดีมากการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินนะฮะจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเงินจะดีขึ้นครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะนะให้ระวังเรื่องกระเพาะอาหารลำไส้ความรักคนโสดนะครับในวันนี้ก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยทำให้ความรักของคุณนั้นดีขึ้นคนที่มีคู่ครับวันนี้แฮปปี้นะครับความรักอยู่กันด้วยเหตุด้วยผลก็ดีมากนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรและนะครับไหว้พระปางรำพึงนะครับเพื่อเป็นการดึงดูดโชคลาภให้กับตัวคุณเองท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่นะครับอ่านะครับ Knight of Pentacles วันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องค่อยๆปรับตัวนะครับงานอยู่นิ่งๆนะครับยังไม่ขยับเนาะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ต้องวางแผนในการใช้จ่ายให้ดีๆนะครับสุขภาพนะครับช่วงนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับกับปัญหาความเครียดนะครับนะออกกำลังกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในวันนี้ยังนิ่งๆนะครับนะความรักยังไม่มีเข้ามาคนที่มีคู่ครับวันนี้ต้องค่อยๆพูดคุยกันให้ดีๆนะครับความรักถึงจะไปได้ดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับดูแลหิ้งพระนะทำความสะอาดหิ้งพระกันให้ดีๆนะครับจะได้มีโชคมีลาภนะครับวันนี้นะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับลากันไปแล้วนะโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ